เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกัน 25 พฤษภาคม 2566 เราจะมาแจ้งข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง นั่นก็คือตารางการโอนเงินประกันรายได้ยางพาราเฟส 4 หรือระยะที่ 4 ในรอบถัดไปที่จะมีการโอนในวันที่ 26 พฤษภาคม 2566 ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ ในจำนวนนี้ยอดที่จะโอนในวันที่ 26 พฤษภาคม มีสูงถึง 210,973 ราย ทีนี้เราก็มาดูยอดจำนวนเกษตรกรชาวสวนยาง ที่จะได้รับการทยอยโอน เน้นนะคะ ทยอยโอนในวันที่ 26 พฤษภาคม คือวันพรุ่งนี้ เป็นของเดือนตุลาคม 65 และพฤศจิกายน 65 ซึ่งจะมีตัวเลขเหมือนกัน เนื่องจากว่าโอนทีเดียว 2 งวด นั่นก็คือโอนทีเดียว 2 เดือนรวมเป็น 1 ยอดนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขของเดือนตุลาคม 2565 นะคะ เจ้าของสวนกรีดเองจำนวน 164,869 ราย เจ้าของสวนอย่างเดียวนะคะ 15,088 ราย กรีดอย่างเดียว 31,016 ราย รวม 210,973 ราย นี่คือเดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายนก็จะเป็นตัวเลขเดียวกัน เดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังนะคะ ของเดือนพฤศจิกายน 65 นะคะ เจ้าของสวนกรีดเอง 164,869 ราย เจ้าของสวนอย่างเดียว 15,088 ราย กรีดอย่างเดียว 31,016 ราย รวมก็จะเป็น 210,973 ราย คือได้รับคนละ 2 เดือนก็คือตุลาคมและพฤศจิกายนนะคะ แต่เวลาจ่ายเขารวบจ่ายเป็นยอดเดียวนะคะ แจ้งข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ เตรียมเช็คบัญชี เช็คสถานะตัวเอง วันที่ 26 พฤษภาคมนี้จะมีการทยอยโอนเงินประกันรายได้ยางพาราเฟส 4 ให้กับพี่น้องเกษตรกร ไม่ต้องถามแอดมานะว่ามีจังหวัดไหนจังหวัดนั้นเข้าหรือยัง เพราะว่าแอดก็ไม่ทราบ ไม่ได้มีข้อมูลให้อัปเดตตรงนี้นะคะ